สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel เทพ Excel นะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมาแนะนำ สิบ สุดยอดเครื่องมือนะครับ ที่เหมาะจะเอาไว้ใน Quick Access Toolbar หรือว่าไอตัวที่อยู่มุมซ้ายบนของ Excel ของเรานะครับไอตรงพวกนี้เนี่ยเราสามารถเพิ่มไอคอนได้นะ ไม่ได้มีแค่ Save Undo Redo พวกนี้นะครับ เราสามารถปรับเปลี่ยน เราสามารถเพิ่มไอคอนได้ ซึ่งไอคอนที่จะมาเพิ่มไว้ในนี้จะช่วยให้เรากดใช้งานง่ายขึ้น แล้วก็สามารถรองรับ shortcut นะครับ hotkey ที่เป็นปุ่ม alternate นะครับ ปุ่ม alternate เนี่ยตามด้วยตัวเลข หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อะไรพวกนี้ก็สามารถเรียกใช้เครื่องมือเหล่านี้ได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องใช้เมาส์กดก็ได้นะครับ ไม่ต้องใช้เมาส์มากดก็ได้ ก่อนที่เราจะไปดู สิบ สุดยอดเครื่องมือที่ผมอยากจะแนะนำนะครับ เรามาทำความเข้าใจกันก่อนว่า เครื่องมือที่เหมาะจะไว้ใน Quick Access Toolbar เนี่ยควรจะมีลักษณะยังไงนะครับ ผมขอพูด สอง ข้อแล้วกันเนาะ ข้อแรกก็คือมันควรจะเป็นเครื่องมือที่กดเลือกในเมนูปกติเนี่ยค่อนข้างลำบากนะครับ เช่นมันอยู่ลึกนะต้องเข้าไปในเมนูซ้อน สองสาม ชั้นอย่างเงี้ย อันนี้ก็เหมาะนะครับ หรืออีกแบบหนึ่งก็คือเป็นเครื่องมือที่เรารู้สึกว่าเราใช้บ่อยๆนะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเครื่องมือไหนเราใช้บ่อยและเรากดใช้มันง่ายๆเนี่ย การทำงานของเราก็จะเร็วขึ้นไปด้วยนะครับ ดังนั้นลักษณะที่เหมาะมันก็จะเป็น สอง ข้อนี้ ซึ่งไอ้ลักษณะที่บอกว่าต้องใช้บ่อยๆนี่แหละทำให้ Quick Access Toolbar ของแต่ละคนเนี่ยมันอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้นะครับ เราต้องไปพิจารณาเอาเองนะว่าเราใช้งานไหนบ่อยๆนะครับ เรากับเพื่อนอาจจะใช้เครื่องมือบ่อยคนละตัวก็ได้นะครับ แล้วก็อาจจะเป็นคนละตัวกับผมก็ได้ แต่เดี๋ยวผมจะแนะนำ สิบ เครื่องมือที่ผมคิดว่าเหมาะไว้บนนี้สำหรับตัวผมเองนะครับ เผื่อเพื่อนๆจะเอาไปประยุกต์ใช้ได้นะครับทีนี้ไอ้เครื่องมือ สิบ เครื่องมือที่เหมาะจะไว้ในนี้มีอะไรบ้างมาดูกันเลยนะครับ เครื่องมือแรกที่ผมใช้บ่อยๆนะครับ ถ้าอยู่ใน Ribbon Home นะสำหรับตัวผมเองเนี่ยผมใช้ไอ้ตัวเปลี่ยนสีฟอนต์เนี่ยค่อนข้างบ่อยมากนะครับ ดังนั้นผมก็อาจจะพิจารณาว่าผมจะเอาไปไว้ข้างบนก็เป็นไปได้ ทีนี้เพื่อนหลายๆคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะไอ้ตัวเปลี่ยนสีฟอนต์มันก็เลือกใช้ง่ายอยู่แล้วนี่ทำไมต้องเอาไปไว้ข้างบนด้วยนะครับสำหรับกรณีของผมเองเนี่ยบางครั้งเวลาผมสอนใน Excel นะครับ แล้วผมต้องการเปลี่ยนสีฟอนต์เนี่ยแต่ผม ribbon ของผมเนี่ยดันไปอยู่ที่ ribbon อันอื่นที่ไม่ใช่ Home มันทำให้การเปลี่ยนสีฟอนต์ก็ลำบากนะครับ เช่นผมอยู่ที่ Data ค้างอยู่เนี่ยผมก็จะเปลี่ยนสีฟอนต์ไม่ได้ ผมต้องกลับไปคลิก Home แล้วก็มากดเปลี่ยนสีฟอนต์นะครับ ดังนั้นถ้าผมคิดว่าผมเปลี่ยนสีฟอนต์บ่อยมากๆเนี่ยเออผมก็ควรจะ add ตัวนี้ขึ้นไปนะครับ ดังนั้นก็กดคลิกขวาแล้วก็กด add to quick access toolbar ได้เลย ทีนี้ไอตัวเปลี่ยนสีฟอนต์ก็จะไปอยู่ข้างบนนะครับ ทีนี้ก็ถ้าอยากจะเปลี่ยนสีพื้นหลังด้วยก็เอา Fill Color ไปด้วยก็ได้นะ แต่สำหรับผมเอง Fill Color ผมอาจจะไม่ได้ใช้บ่อยมากเท่ากับเปลี่ยนสีฟอนต์นะครับ อันนี้ก็คือตัวแรกเนาะ ตัวถัดไปนะครับก็คือ อคำสั่งที่อยู่ใน Find and Select ตัวนี้นะครับ นั่นคือคำสั่ง Select Object ตัวนี้ ใช้อาจจะไม่ได้บ่อยมากเท่าเปลี่ยนสีฟอนต์แต่ว่ามันอยู่ลึกนะ มันต้องเข้ามาคลิกใน แว่นขยายแล้วก็มา Select Object ดังนั้นผมก็จะ add มันเอาไว้ด้วยนะครับ Select Object เนี่ยดีตรงที่ว่าบางครั้งเรามี รูปภาพหรือ shape ต่างๆ อย่างเงี้ยนะครับ การคลิกเลือกเนี่ยมันก็ทำได้ แต่ว่าถ้าบางที shape มัน ค่อนข้างเล็ก หรือว่ามันมีหลายอันเนี่ยมันจะคลิกลำบากนะสมมติอย่างเงี้ยเราต้องต้องการเลือกหลาย ๆ อันพร้อมกันเนี่ยมันจะคลิกลำบากมาก ๆ นะครับ แต่ถ้าเรามีไอตัว select shape เนี่ยไอ select object เนี่ย เราสามารถคลิกแล้วก็ลากครอบได้ อย่างนี้ มันก็จะเลือกทุกอันพร้อมกันนะตัวนี้ก็ค่อนข้างมีประโยชน์ทีเดียวนะครับ ดังนั้นผมก็เลือกเลยแล้วก็ delete นะครับ ถ้าไม่ใช้ select object แล้วก็คลิกออกไป นะ อีกตัวหนึ่งที่ผมคิดว่ามันเจ๋งมาก ๆ เลย ควรจะไปไว้ข้างบนเป็นอย่างยิ่งก็คือตัวที่อยู่ใน format แล้วก็ที่เขียนว่า lock cell นะครับ อันนี้ lock cell เนี่ย เอาไว้ใช้ทำอะไร lock cell เนี่ยมันเอาไว้กำหนดว่าตอนที่เรากด protect sheet นะเพื่อไม่ให้คนอื่นแก้ข้อมูลเนี่ยนะเซลล์ไหนจะถูกล็อกบ้างเมื่อกด protect sheet ตอนนี้เรายังไม่ได้กด protect sheet นะ และสังเกตไอ้ปุ่ม lock cell ตอนนี้มันบุ๋มอยู่ บุ๋มอยู่แปลว่าเซลล์นั้นจะถูกล็อกนะครับ เนี่ยเนี่ยก็พูดง่ายๆคือทุกเซลล์เลยมันจะถูกล็อกไว้ตั้งแต่ตั้งแต่ต้นเลยนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดผมไปที่ review แล้วกด protect sheet นะกดโอเคเนี่ย เราจะแก้เซลล์ไหนไม่ได้เลยสักอันนะครับ เพราะว่ามันถูกล็อกเอาไว้ ทีนี้ผมลอง unprotect sheet แล้วผมปลดล็อกเฉพาะคอลัมน์ F กับ G นะ คลิกปุ๊บ เห็นไหมมันไม่บุ๋มแล้วนะ พอมันไม่บุ๋มก็คือปลดล็อกนะครับ พอปลดล็อก ปลดล็อกเซลล์แล้วเนี่ย เรามากด protect sheet นะ จะเห็นว่า เซลล์อื่นๆ ที่เป็นที่ยังล็อกอยู่เนี่ย ผมก็แก้ไม่ได้ แต่ว่าเซลล์ที่ผมปลดล็อกแล้วผมจะแก้ได้นะครับ อันนี้ก็คือประโยชน์ของไอตัว lock cell ซึ่งมันดีตรงที่ว่ามันเห็นได้ชัดเจนด้วยว่าไอสิ่งที่เราเลือกอยู่เนี่ย มันล็อกหรือมันไม่ล็อก ถ้ามันไม่บุ๋มเนี่ยคือมันไม่ล็อกนะครับ แต่ถ้ามันบุ๋มลงไปเนี่ยคือล็อกนะครับ แต่ถ้าเราไปเลือกพื้นที่ที่มีทั้งล็อกกับไม่ล็อก มันจะถือว่า เป็นการล็อกทั้งหมดนะ อันนี้อันนี้ต้อง ลองคลิกเข้าคลิกออกดูเพื่อเพื่อเป็นการบังคับล็อกทั้งช่วงนะครับ อันนี้ก็คือตัว lock cell เดี๋ยวก่อนอื่นผมขอ ทำให้มันเป็นปกติก่อนก็คือล็อกทั้งหมดนะ ปกติคือทุกเซลล์มันล็อกนะครับ อันนี้ก็คือตัวที่ สาม ที่อยากจะแนะนำเนาะ ตัวที่ สี่ ที่ผมใช้บ่อยๆ ก็คืออยู่ใน Data นะครับ ใน Data เนี่ย ตัวที่ผมใช้บ่อยอันหนึ่งก็คือไอตัว Power Query นะ ตัว Power Query เนี่ย ปกติเราจะกด get data แล้วก็เลือกจากนู่นจากนี่นะครับ หรือจะกดจาก from table range ไอตัวเนี้ยมันก็ยังใช้งานไม่ยากนะครับ แต่มันมีตัวที่มันอยู่ลึกนะ และผมอาจจะใช้บ่อยนะครับ ก็คือ from folder นะครับ from folder ตัวเนี้ยผมใช้บ่อย ผมก็อาจจะ add ไว้ข้างบนนะ รวมถึงอีกตัวหนึ่งที่แนะนำเลยก็คือตัว Launch Power Query Editor ตัวนี้ควรจะ add ไว้ เพื่อเป็นการเข้าไป edit query นะ ถ้าเราไม่ได้ add ตัวนี้เนี่ย เราจะไป edit query ค่อนข้างลำบากนะครับ เช่น สมมุติว่าผมเอา Data เนี่ยเข้า Power Query ผมก็เลือกปุ๊บ กด from table range นะ แล้วก็กดโอเค มันจะเอา Data เข้า Power Query นะครับ สมมุติว่าผมแก้นู่นนี่นั่นทำการลบข้อมูล อ่า แล้วก็กดโหลด Data ออกมานะครับ กดโหลดออกมาเป็น table ในชีตใหม่ปึ๊บ นี่ก็ได้ผลลัพธ์ออกมาแล้ว ทีนี้สมมุติว่าผมจะเข้าไปแก้ query เนี่ย ถ้าผมไม่มีไอตัว Launch Power Query Editor เนี่ย ผมก็จะสามารถทำได้โดยการดับเบิลคลิกที่ Query and Connection ด้านขวานี้ แต่บางครั้งเนี่ยมันก็จะไม่ได้เปิดเอาไว้นะครับพอมันไม่ไม่เปิดเอาไว้เนี่ย การเข้าไป edit query เนี่ยก็จะอาจจะยุ่งยากนิดนึงนะครับ ดังนั้นเพื่อให้เข้าไปดู query ได้ง่ายๆเนี่ย ผมก็ชอบที่จะใช้ตัวนี้นะครับ Launch Power Query Editor พอกดเข้าไปเนี่ยมันก็จะเปิด Power Query ซึ่งลักษณะของการกดเมนูแบบนี้จะคล้ายๆใน Power บี ไอ ในปุ่ม Transform File นะครับ ดังนั้นผมก็จะชอบใช้แบบนี้ แล้วก็เข้ามาแก้นู่นนี่นั่นนะ ลบ step เพิ่ม step อะไรตามใจชอบนะครับฟิลเตอร์ข้อมูล แก้นะ กด Close and Load ปุ๊บ นี่ผลลัพธ์ก็เปลี่ยนตามที่เราแก้เมื่อกี้นะครับ ด้วยการกด Launch Power Query Editor นะครับ เครื่องมือถัดไปที่อยากจะแนะนำก็คือตัว Power Pivot นะครับสำหรับคนที่ใช้ Power Pivot เนี่ย การที่จะเข้าไปเมนู Power Pivot ต้องคลิกปุ่มนี้เท่านั้นนะ ปุ่มที่อยู่ใน Data แล้วก็ Go to Power Pivot Window เนี่ย ซึ่งบางครั้งเราอาจจะไม่ได้อยู่หน้า Data นะ มันก็จะลำบากนะครับ ดังนั้นก็ควรจะ add เข้าไปด้วยนะ พอ add เข้าไปเนี่ย เราก็จะสามารถกดเข้าไป Power Pivot ได้นะครับ แล้วก็ทำนู่นนี่นั่น ถ้าเกิดว่าอยากจะ switch กลับมา Excel ก็สามารถคลิกไอคอน Switch to Workbook ตรงนี้ได้เลย ซึ่งมันจะมีไว้อยู่แล้วนะครับ ก็แปลว่าเราจะสามารถสวิตช์ไปมาจาก Excel กับ Power Pivot ได้ง่าย เช่นเดียวกับอันเมื่อกี้ที่เราสวิตช์เข้า Power Query ง่ายๆนะครับ อ่าอีกตัวหนึ่งที่ผมคิดว่าได้ใช้บ่อยๆ ก็คือ conditional format นะครับ conditional format เนี่ย ที่ผมอยากจะ add ก็คือตัว manage rule นะครับว่าตัวนี้ครอบคลุมทุกสิ่งทุกอย่างมากๆ <laughs> เข้าไปแก้ไขกฎเกณฑ์ที่เคยตั้งไว้ได้นะครับ หรือเข้าไปสร้างกฎเกณฑ์ใหม่ก็ได้เข้าไปลบกฎเกณฑ์ของ conditional format ก็ได้ ตัวนี้ค่อนข้างครอบคลุมมาก ดังนั้นก็ add เอาไว้ก็ดีนะครับ อันนี้คือ manage rule ของ conditional format เนาะ อีกตัวหนึ่งนะครับที่ผมใช้บ่อยก็คือตัวการตีกรอบนะครับ ก็การตีกรอบเนี่ยเราสามารถเลือกได้เลยว่าตัวไหนที่เราใช้บ่อยๆ ก็ add ตัวนั้นเนาะ เช่นผมใช้ all borders บ่อยๆเนี่ยผมก็คลิกขวา add to quick access toolbar ได้เฉพาะตัวนี้ตัวเดียวนะครับ แบบนี้นะเช่นผมสามารถลากแล้วก็กดตีกรอบอย่างนี้ได้เลย ก็จะค่อนข้างสะดวกมากๆนะครับ แล้วก็ อันนี้ก็คือเป็นตัวที่ผมแนะนำอีกตัวหนึ่งนะครับ ต่อไปนะครับเราเหลืออีก สอง ตัวนะครับ ถึงจะครบ สิบ ตัวที่ผมอยากจะแนะนำนะ แต่ สอง ตัวสุดท้ายเนี่ยมีความพิเศษกว่าปกติ ตรงที่ว่ามันไม่ใช่เมนูไม่ใช่คำสั่งที่มีอยู่ใน ribbon ปกติพวกนี้นะครับ พูดง่ายๆคือเราไม่สามารถหาคำสั่งเหล่านี้ได้จาก ribbon พวกนี้นะครับ แต่เราจะไปหาได้จากที่ไหน ก็คือหาได้จากเมนูตรงนี้นะครับ ลูกศรที่เป็น dropdown ข้างๆ Quick Access Toolbar เนี่ยมีคำสั่งคำว่า more commands จุดๆๆอยู่ ถ้าเราคลิกเข้าไปเนี่ย จะเห็นว่ามันมีคำสั่งที่อยู่ในคำว่า commands not in the ribbon ด้วย ก็แปลว่าเป็นคำสั่งที่ไม่อยู่ใน ribbon ปกติเนาะ ซึ่งในนี้จริงๆมีหลายตัวที่น่าสนใจนะ แต่ตัวที่ผมอยากจะแนะนำอีก สอง ตัวนะครับ ก็คือตัวที่ชื่อว่า speak cells นะครับ Speak Cell เนี่ยมีอยู่หลายตัวมากๆ แต่ตัวที่ผมอยากจะแนะนำจริงๆ คือตัวที่ชื่อว่า Speak Cells on Enter นะครับ Speak Cells on Enter เนี่ยมีความสามารถในการพูดนะสิ่งที่เราพิมพ์ลงไปในช่องเซลล์นะครับ หลังจากกด Enter ปุ๊บมันจะพูดทันทีเลยว่าเราพิมพ์อะไรนะลองใช้ดูนะครับ ลองกด Add เข้ามาแล้วก็กดโอเคนะครับ ซึ่งณตอนนี้เนี่ยคำสั่งนี้มันจะยังไม่ทำงานนะ เพราะว่าเรายังไม่ได้กดให้มันบุ๋มลงไป ถ้าเรากดให้มันบุ๋มเมื่อไหร่เนี่ย เดี๋ยวมันจะเริ่มทำงานทันทีนะครับ คือตอนนี้ผมพิมพ์อะไรไปมันยังไม่มีการพูดนะ แต่ถ้าผมทำให้มันบุ๋มลงไปปุ๊บ
Cells will now be spoken on enter.
อ่า มันบอกแล้วว่าต่อไปเดี๋ยวมันจะพูดสิ่งที่เราพิมพ์นะ เช่นผมพิมพ์ สอง สาม สี่ นะครับ กด enter
Two hundred and thirty-four.
อ่า พิมพ์ สี่พัน กด enter
Four thousand.
อ่า แต่สิ่งที่มันพูดนะ จะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เช่น อันนี้มันก็พูดได้คำว่า cat
Cat.
นะหรือเป็นประโยคก็ได้นะครับ this is a book นะ
This is a book.
นะพูดได้ แต่ถ้าเกิดเราพิมพ์คำว่าแมวลงไปนะมันจะไม่พูดนะครับ เพราะว่ามันพูดได้แค่ภาษาอังกฤษอย่างเดียว ภาษาไทยมันพูดไม่ได้ ซึ่งถ้าเราจะเอาไปใช้งานเนี่ย มันก็มีประโยชน์ในแง่ว่า ถ้าบางครั้งเราต้องพิมพ์ข้อมูลเข้าไปนะกรอกข้อมูลเข้าไป เช่นกรอกตัวเลข กรอกยอด กรอกข้อมูลอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ถ้าอยากให้คิดซะว่ามันเป็นเหมือนเพื่อนที่คอย cross check สิ่งที่เราพิมพ์ลงไปเนี่ย เวลาเราพิมพ์ปุ๊บ ถ้ามีคนพูดให้ฟัง มันก็จะมั่นใจมากขึ้นว่าเราพิมพ์ถูกหรือพิมพ์ผิดนะครับไอตัวนี้ก็จะช่วยได้โดยที่อาจจะลดการเงยหน้าขึ้นมาดูอะไรเงี้ย สามารถพิมพ์ต่อไปรัวๆได้ เพราะว่ามีคนพูดให้ฟังแล้วนั่นเองนะครับ ทีนี้ถ้าเราไม่อยากให้มันพูดแล้วเนี่ย เราสามารถกดเอา speak cells on enter เนี่ยออกได้นะครับนะไม่งั้นมันจะพูดไปเรื่อยๆ น่ารำคาญมากเลย ถ้าเราไม่ต้องการให้มันพูดแล้วก็เอาออกนะครับ
Turned off speak on enter.
เนี่ยพอเอาออกปุ๊บ เวลาเราพิมพ์อะไรเนี่ย มันก็จะไม่พูดแล้วนะครับ แบบนี้นี่คือวิธีการใช้งาน speak cells on enter นะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นตัวที่ สิบ หรือตัวสุดท้ายที่ผมจะแนะนำนะครับ ซึ่งตัวนี้มีความเด็ดพอสมควรนะ มันอยู่ในคำสั่ง more command นะครับ แล้วก็ command not in the ribbon เหมือนกันนะ ตัวนี้ชื่อว่า form นะครับ form form จุดๆๆนะ เราลอง add เข้ามาดูนะครับ ไอ้ฟอร์มตัวนี้นะครับ มีความสามารถในการช่วยให้เรากรอกข้อมูลลงตารางได้ง่ายขึ้นนะครับสำหรับบางคนที่ไม่ถนัดการกรอกข้อมูลในแนวนอนแบบนี้ คือสมมติจะเพิ่มข้อมูลใหม่เนี่ย ต้องมากรอกแนวนอนแนวนอนนี้ทีละตัวเนี่ย บางคนอาจจะไม่ถนัดรู้สึกว่ามันแปลกๆ พอครบแล้วก็ต้องขึ้นบรรทัดใหม่อย่างเงี้ยนะ อาจจะรู้สึกว่าไม่ชอบนะครับ เราก็มีทางเลือกโดยการใช้ฟอร์มเนี่ยมาช่วยนะ ก็คือให้คลิกไปใน table ที่เราต้องการนะ แล้วก็กดฟอร์มนะครับ ฟอร์มตัวนี้เนี่ยมันจะเห็นข้อมูลของเราทั้งตารางเลยเนี่ย บอกว่ามี หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ตัวนะ ตอนนี้โชว์ตัวที่หนึ่งนะ ตัวที่หนึ่งเนี่ยคือ transaction อันแรกสุดของเรานะครับ อันนี้ถ้าเกิดว่าเดี๋ยวผมกด close ก่อนเลื่อนไปดูนิดนึงนะ ตัวนี้นะครับ ฟอร์มอันที่หนึ่งนะบรรทัดแรกของเราเนี่ย มันก็จะอ่านข้อมูลตามที่มันมีอยู่จริงๆออกมาเลยนะครับ ว่าเอ้ยแต่ละคอลัมน์เนี่ยเป็นอะไรนะครับ ถ้าเราต้องการจะแก้ไข เช่น ผมต้องการแก้ลูกค้าเบอร์สามนะครับ เป็นเบอร์สามสิบสามนะ ก็พิมพ์แก้เข้าไปได้เลยนะครับ แล้วก็เราก็แค่กด close หรือว่ากดเลื่อนไปที่บรรทัดอื่นนะ เช่นเลื่อนไป record ถัดไปปุ๊บเนี่ย ลูกค้าเบอร์สามจะถูกแก้เป็น สามสิบสาม ทันทีนะครับ ทีนี้สมมุติว่า transaction เบอร์สอง ลูกค้าเบอร์หกผมจะแก้เป็นหกสิบหกนะครับ ทีนี้ปรากฏว่า เอ๊ะ ไม่อยากจะแก้เป็นหกสิบหกแล้วอยากจะเปลี่ยนใจ ก็สามารถกด restore ได้นะครับ มันก็จะกลับมาเป็นเบอร์หกเหมือนเดิมนะครับ ทีนี้สมมุติว่า transaction เบอร์สี่ตัวนี้นะ transaction เบอร์สี่เนี่ย ผมอยากจะลบทิ้งนะ ผมลองกด delete ดูปึ๊บนะครับ มันบอกว่า record นี้จะถูก delete นะ กดโอเคปึ๊บนี่หายไปแล้วนะครับ บรรทัดเบอร์สี่หายไปแล้ว นี่คือการ delete นะครับ ซึ่ง delete ปุ๊บ restore ไม่ได้นะ <laughs> ทีนี้สิ่งที่เราทำทำอะไรได้อีกนะ คือสามารถกด criteria ได้นะครับ criteria เนี่ยจะเอาไว้ค้นหาข้อมูลนะ เช่น ผมสามารถหาเลขบิลเบอร์ที่ สามสิบห้า นะครับ สมมติว่า transaction ไอ ดี ผมใส่ สามสิบห้า แล้วก็กด find next ปรากฏว่ามันไม่เจอ เพราะอะไรนะครับ เพราะเราต้องพิมพ์คำนั้นเป๊ะๆนะ ถ้าเราจะพิมพ์ สามสิบห้า เฉยๆ ไม่ได้นะครับ ถ้าจะพิมพ์แบบปกติเราก็ต้องพิมพ์ ที เอ็กซ์ ศูนย์ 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 สาม ห้า ถึงจะกด find next ได้นะ อย่างนี้จะเจอนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า เฮ้ย เราไม่อยากจะพิมพ์ครบขนาดนี้ทำยังไงนะครับ เดี๋ยวผมเลื่อนเป็นเบอร์หนึ่งก่อน ถ้าเราไม่อยากจะพิมพ์ครบสูตรขนาดนี้ สามารถพิมพ์ดาว สามสิบห้า ได้ ก็จะแปลว่าข้างหน้า สามสิบห้า เนี่ยจะเป็นอะไรก็ได้นะครับ ถ้ากด find next ปุ๊บก็จะเจอ transaction หมายเลขสามสิบห้า แล้วเราค่อยแก้หรือทำนู่นทำนี่ได้ตามใจชอบนะครับ อันนี้ก็คือส่วนของ criteria ซึ่งเดี๋ยวผมเลื่อนกลับไปก่อนนะ ขึ้นไป transaction แรก สมมติว่าผมไม่อยากจะเอาไว้หา transaction ไอ ดี เนี่ย ผมอาจจะทำอย่างอื่นก็ได้ เช่น ผมอยากจะหาสินค้าที่ราคาต่อชิ้นนะครับ มากกว่า สามร้อยห้าสิบนะ ผมสามารถ find next นะครับอ่ะ find next ไม่ใช่ find previous find next ได้นะครับ เนี่ย มากกว่า สามร้อยห้าสิบนะ กด next อีกทีมากกว่า สามร้อยห้าสิบ แต่ละตัวที่ขึ้นมาจะมากกว่า สามร้อยห้าสิบ หรือว่าไอ้ criteria ที่เราเซตตลอดนะครับ อันนี้ก็คือความสามารถของ criteria ทีนี้ถ้าเกิดผมอยากจะเพิ่มข้อมูลใหม่ล่ะทำยังไงนะครับ อยากเพิ่มข้อมูลใหม่ก็คือสามารถกด new นะครับ ไอ้ scroll bar เนี่ยมันจะเลื่อนไป transaction สุดท้าย ซึ่งจะเป็นคำว่า new record นะ เดี๋ยวผมจะเพิ่ม transaction เบอร์เบอร์ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เข้าไปนะครับ ตรงวันที่เนี่ยเราสามารถกด shortcut คีย์บอร์ด shortcut ได้ปกติเลยนะ Control Semicolon เพื่อใส่วันที่ Control Colon เพื่อใส่เวลาได้นะครับ ลูกค้าสามารถใส่ได้นะครับ ผู้ขายเป็นผมเองนะครับ สินค้าเป็น หนังสือ สินค้าเป็น คอร์สออนไลน์นะครับ ราคาต่อชิ้น หนึ่งพันสองร้อยนะครับ ขายได้สามชิ้น วิธีการชำระเงิน เงินสด นะครับ ประมาณนี้นะ แล้วเราก็ กด new ต่อได้เพื่อจะกรอกอันถัดไปนะครับนี่ new ต่อก็เป็นเป็น record ถัดไปอีก ทีนี้ถ้าเกิดว่าไม่อยากจะกรอกแล้วก็กด close ได้นะครับ นี่เราลองเลื่อนลงมาดูข้างล่าง เนี่ยจะมี transaction ที่ผมเพิ่ง add เข้าไปโผล่มาเลยนะครับ อันนี้ก็คือความสามารถของไอตัวฟอร์มนะ ลองไปเล่นดูได้นะ ก็จะมีอะไรที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับ แล้วก็ก่อนจะจบคลิปนี้เผื่อบางคนอยากจะจัดเรียงตัวนี้ใหม่เนี่ย มันไม่สามารถกดลากได้นะครับ แต่ว่าสามารถจัดเรียงได้โดยการคลิกตรงนี้แล้วกด more command นะครับ แล้วก็พอเข้าไปเมนูนี้เนี่ยสามารถเรียงได้ตามใจชอบ เช่นผมจะเอา all border ขึ้นไปข้างบน นะครับ ขึ้นไปข้างบน อย่างนี้ก็ได้นะครับ เอาฟอร์มขึ้นไปข้างบนเนี้ยได้ แล้วแต่ แล้วแต่จะจัดนะครับ พอจัดเสร็จก็กดโอเค นะ มันก็จะเรียงใหม่ตามที่เราจัดเมื่อกี้ ซึ่งอย่างที่บอกนะ ไอเมนูพวกนี้เนี่ยมันสามารถกด alternate และเลือกได้นะครับ กด alternate และเลือกได้ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันเกินนะครับ มันเกินเบอร์เก้าแล้วเนี่ย เราต้องใส่เลขสองหลักนะ เช่นผมจะคลิกอันนี้นะครับ ต้องใส่ศูนย์ ห้า นะครับ อย่างนี้ก็ต้องพิมพ์ศูนย์กับห้าถึงจะเลือกได้นะครับ แต่ถ้า กดไอ้พวกตำแหน่งเดียวเนี่ยสามารถกดได้เลยนะครับ อ่า เนี่ย alternate เจ็ด นะครับ ก็จะกลายเป็น select ตัวนี้ได้เลย นะก็ ก็มีความสะดวกนะ แทนที่จะต้องมาจำ shortcut หรือว่าบางตัวมันไม่มี shortcut ให้ใช้เนี่ย ก็สามารถใช้ alternate มาช่วยกับ Quick Access Toolbar ได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วนะ ใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ Channel เทพ Excel ด้วยนะครับ แล้วก็ ขอขอบคุณมากที่ติดตามชมคลิปนี้ตั้งใจชมกันเป็นอย่างดีนะ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับ แต่คิดว่าเป็นประโยชน์กับทุกคนแน่นอนนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ